รินเรื่อยเปื่อยวันนี้ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสกับการจัดอันดับบ้านปั๊วะปังในซานฟรานซิสโกที่ตกแต่งคริสต์มาสได้อลังการมีระดับความว้าว ตั้งแต่อันดับที่ สาม ไล่ขึ้นไปถึงอันดับที่ หนึ่ง ค่ะ แถมด้วยเซอร์ไพรส์ครั้งแรกกับเพลง Jingle Bells เวอร์ชันรินเรื่อยเปื่อย ที่พี่เควินทำดนตรีเองทั้งหมด และดิฉันก็ร้องเองกรุบกริบด้วยนะคะ เทศกาลแห่งความสุขทั้งทีต้องจัดเต็มกับรินเรื่อยเปื่อย Christmas Special ค่ะ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun is it to laugh and sing a sleighing song tonight? Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รินเรื่อยเปื่อย Christmas Special ค่ะ วันนี้ดิฉันหมุนตัวตั้งแต่ต้นเพราะว่าวันนี้เรามาเฉลิมฉลองคริสต์มาสกันค่ะ ถึงแม้ว่าบรรยากาศในอเมริกาช่วงนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ จะมีบรรยากาศอึมครึมเงียบเหงาเหงาหงอยส้อยเศร้าซะหน่อยนะคะ ก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าเป็นปีที่โควิดรุนแรงมากโดยเฉพาะในอเมริกาแม้กระทั่งตอนนี้ก็ตามนะคะ แต่ในเมื่อถึงเวลาที่เราจะเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขนะคะ ก็เป็นเวลาที่เราก็จะต้องฮึบขึ้นมานะคะ สนุกสนานทำอะไรสนุกสนาน วันนี้รินเรื่อยเปื่อย Christmas Special ก็จะพาคุณผู้ชมมาจัดอันดับบ้าน สาม หลังในซานฟรานซิสโกที่เขาแต่งบ้านคริสต์มาสได้อลังการที่สุดเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะกับอันดับที่ สาม ของเราในวันนี้นะคะ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open
บ้านในซานฟรานซิสโกที่ตกแต่งได้อลังการที่สุดอันดับที่ สาม ของเราในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมคงจะคุ้นเคยบ้านหลังนี้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าในตอนฮาโลวีนที่ผ่านมาดิฉันก็ได้มาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้แล้วก็ได้ถ่ายคลิปมานะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนางก็ตกแต่งเป็นคริสต์มาสได้สวยงามมากนะคะ บ้านหลังนี้นะคะเห็นอลังการขนาดนี้แน่นอนนางต้องมีชื่อนะคะ ดิฉันได้ไปอ่านประวัติมานิดหน่อย นางสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะคุณ นางมีชื่อบ้านด้วยนะคะ เก๋มาก นางชื่อว่า La Petite Chateau des Cavaliers นะคะ <laughs> ดิฉันฝึกอยู่ประมาณ สาม รอบนะคะ ถึงจะพูดได้ในช่วงประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาดิฉันได้เดินเล่นเดินผ่านมาตรงนี้นะคะ ก็ได้เห็นเจ้าของบ้านค่ะ นางก็มีความสุขในการที่จะตกแต่งบ้านนะคะ ในช่วงเทศกาลต่างๆนะคะ ก็เป็นความเก๋แล้วก็เป็นจุดที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนที่อยู่ในซานฟรานซิสโกนี่ แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบบ้านกันเลยดีกว่า ดิฉันจะเก็บรายละเอียดให้ดูกันเลยนะคะ ว่านางจะตกแต่งอะไรยังไงกันบ้างสำหรับอันดับที่ สาม ของเราในวันนี้นะคะ
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight.
เรามาเริ่มต้นกันที่ส่วนแรกของบ้านนะคะ ซึ่งโดดเด่นมากก็คือตรงหัวมุมของถนนเนี่ยนะคะ ซึ่งบ้านนี้นางอยู่ที่ Upper Terrace ตัดกับ Masonic นะคะ ตรงมุมถนนนางก็ทำเป็นพุ่มสวยงามมากนะคะ เป็นพุ่มแล้วก็มีแบบว่าคริสต์มาสต่างๆ ประดับประดานะคะ มีสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ เป็นแหลมๆพุ่งไป แล้วก็แน่นอนนางก็จะมีแบบว่า candy cane ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รอบๆไปหมดเลยนะคะ ก็คือสวยงามมากนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ อย่างที่เข้าใจกัน แล้วก็ตรงนี้ดิฉันก็เห็นลุงซานตาคลอสนะคะ นางมีลุงซานตาคลอสกำลังเล่นสกีอยู่นะคะ แต่ว่าซานฟรานซิสโกเราไม่มีหิมะนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะมีของขวัญต่างๆ มากมายนะคะ ก็จะเป็นกล่องของขวัญใหญ่เล็กมากมายเรียงรายกันไปตรงทางขึ้นบ้านนะคะ แล้วก็แน่นอนมีตัวทหารมีตัวอะไรสวยงามนะคะ ก็เป็นการประดับประดาคริสต์มาสได้น่ารักมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ บ้านที่ประดับคริสต์มาสในลักษณะนี้เขาก็จะมีการประดับไฟด้วยแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสดิฉันอาจจะพามาตอนกลางคืน เพื่อจะมาดูไฟให้สวยงามนะคะ แต่ตอนนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศในช่วงกลางวันนะคะแดดสวยๆบรรยากาศดีๆ พระอาทิตย์สาดส่องมาสวยงามนะคะ ก็มาเก็บบรรยากาศกันตรงนี้ง่าย ๆ ค่ะ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight.
เอาละค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ดิฉันก็เดินทางมาถึงบ้านในซานฟรานซิสโกที่ตกแต่งคริสต์มาสได้ว้าวที่สุดเป็นอันดับที่ สอง ค่ะ อันดับที่ สอง นะคะก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ความว้าวของนางเนี่ยนะคะ ลักษณะของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือเป็นบ้านทาวน์เฮาส์อย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็คือเหมือนเป็นบ้านที่มีกำแพงชิดๆกันหมดเลยนะคะ ก็เหมือนทาวน์เฮาส์เนาะก็เป็นลักษณะของบ้าน สาม ชั้นนะคะ แล้วก็มีชั้นด้านล่างด้วยที่เป็นโรงรถนะคะ ทุกๆ ปีเนี่ยบ้านหลังนี้ก็จะมีการตกแต่งคริสต์มาสได้อลังการว้าวมากเลยนะคะ
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight.
วันนี้ดิฉันก็มีพี่เควินมาเป็นเพื่อนด้วยนะคะสำหรับการเดินตระเวนดูสามอันดับของเราในวันนี้นะคะ ส่วนบ้านที่อยู่ตรงนี้นะคะ อันดับที่ สอง ของเราเนี่ยบ้านเลขที่ของเขาคือ หกสิบแปด Castro Street นะคะ แล้วก็พี่เควินก็ได้ทำ research มาให้ดิฉันแล้ว แล้วก็เล่าให้ฟังว่าบ้านนี้นะคะ เป็นลักษณะของสถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Edwardian ค่ะ แล้วนางก็จะประดับตกแต่งไปด้วยริบบิ้นต่างๆ มีติดระฆัง มีต้นคริสต์มาส มีลุงซานตาคลอสอะไรอย่างเงี้ยเก๋ไก๋มากเลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะว่าใน สาม ชั้นนี้นางตกแต่งด้วยอะไรกันบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่คือแค่ประตูโรงจอดรถของนางนะคะ ก็จะมีการประดับตกแต่งระยงระยางน่ารักเก๋ไก๋มากเลยนะคะ ด้านนี้ก็เป็นระเบียงนะคะ ซึ่งเหมือนกับเป็นระเบียงด้านบนชั้นที่ สอง ของนางนะคะสำหรับการเดินขึ้นไปตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะตกแต่งไปด้วยความเก๋ไก๋สวยงามมากมายเลย แล้วก็มีลุงซานตาคลอสนางก็แบบว่าอยู่ด้านบนนะคะ นางกำลังปีนเดินมาส่งของต่างๆนะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วยสายระยงระยางอะไรต่างๆนะคะ ก็คือไม่ได้ว่าใช้เวลาตกแต่งกันง่ายๆนะคะ คือใช้เวลานานกันพอสมควรในการที่กว่าจะทำออกมาให้ได้อย่างนี้ พี่เควินสวัสดีค่ะ นาง
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นยังไงคะ Are you having fun?
Staring at my pictures, looking for the Christmas houses all over.
Yeah วัน นี้
So next stop is house number three.
Yes, or number one. I go like by three, two, one.
Or number one. Oh, three, two, one.
<laughs> This is number two, according to the wow factor.
Okay.
This is real.
Wow, Santa Claus.
Wow, yeah.
Look at Santa Claus.
Santa Claus is up there climbing. Yay!
Hi, Santa.
<laughs> นางก็จะทักทายลุงซานต้ากันไปนะคะ เนี่ยค่ะก็คือเป็นลักษณะของบ้านสวยๆหลังนี้เลยค่ะ ไม่ธรรมดานะคะ เพราะอะไรคะคุณดูเพื่อนบ้านนางสิ ไม่มีใครแต่งอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าไงคะแต่งแล้วยังไงก็สู้ไม่ได้ก็ไม่แต่งดีกว่านะคะ เป็นดิฉันก็ไม่แต่งเหมือนกันค่ะคุณ เดี๋ยวจากตรงนี้เราก็จะเดินทางกันไปที่อันดับที่หนึ่งของเราคิดดูสิคะ ที่ผ่านมานี่ทั้งอันดับที่สาม อันดับที่สองนี่ว้าวขนาดนี้อะคุณคิดดู อันดับที่หนึ่งจะขนาดไหนเด้อ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight.
และแล้วนะคะดิฉันก็เดินทางมาถึงบ้านในซานฟรานซิสโกที่ตกแต่งคริสต์มาสได้อลังการ ว้าวที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็มีชื่อว่า Tom and Jerry's House ค่ะ ที่บ้านหลังนี้มีชื่อว่า Tom and Jerry's House นะคะ ก็เพราะว่าเจ้าของบ้านก็คือลุงทอมและก็ลุงเจอรี่ค่ะ ซึ่งก็เป็นความบังเอิญมากที่เป็นชื่อเดียวกันกับการ์ตูน Tom and Jerry ที่เรารู้จักกันดีนะคะ ตอนเด็กๆ บ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านเลขที่ สามหกห้าศูนย์ ถนน ยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งก็อยู่ในย่านที่เรียกว่า Dolores Heights นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นย่านคนมีตังค์ว่างั้นเถอะนะคะไม่ทราบว่าคุณผู้ชมจะดูออกหรือเปล่าตรงนี้อยู่บนเนินนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาดิฉันถ่ายก็อาจจะต้องตั้งกล้องนิดนึงนะคะ ให้มีระดับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคืออยู่บนเนินนะคะ ตอนที่เดินมาเนี่ยก็ค่อนข้างยากลำบากเหมือนกันเหมือนเดินขึ้นเขาค่ะ
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over fields we go, laughing all the way. Bells Bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight.
ทั้งลุงทอมแล้วก็ลุงเจอรี่นะคะ ซึ่งอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยนางก็เป็นผู้ที่ต่อสู้นะคะในเรื่องสิทธิของ แอล จี บี ที มาหลายปีมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องเศร้ามากเลยที่ตอนที่ดิฉันทำ research เนี่ยก็ได้ทราบว่าลุงทอมเนี่ยก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีนี้เอง ประเพณีที่ทำกันมาทุกปีคือการตกแต่งบ้านในคริสต์มาสเนี่ยนะคะ ก็คือปีนี้ลุงเจอรี่ก็ทำเพียงคนเดียวนะคะ เพื่อเป็นที่ระลึกให้กับลุงทอมที่เพิ่งจากไปในปีนี้นะคะ ทั้งลุงทอมแล้วก็ลุงเจอรี่นะคะ ทั้งสองคนเนี่ยนางก็เริ่มตกแต่งบ้านในช่วงคริสต์มาสนะคะ มาตั้งแต่ปี แปดสิบ แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ที่นางแต่งบ้านแบบนี้ทุกเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่อลังการแล้วก็ลงทุนมากเลย เอาเป็นว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมดูรายละเอียดเรื่องของการตกแต่งนะคะว่าลุงทอมลุงเจอรี่เนี่ยตกแต่งบ้านยังไงถึงได้ชื่อว่าเป็นอันดับที่หนึ่งในการแต่งบ้านได้อลังการที่สุดในซานฟรานซิสโกค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ เรามาเริ่มกันตรงนี้เลยนะคะ ที่โดดเด่นที่สุดตรงนี้ก็คือเป็น stocking ที่เป็นชื่อของนางเลยค่ะ คือลุงทอมกับลุงเจอรี่นะคะ ตรงนี้นะคะด้านนี้เลยเป็นระเบียงด้านหน้านะคะ เราก็เห็นได้ว่ามีการแขวนมีตุ๊กตาต่างๆนะคะ รายละเอียดเยอะมากคุณบ้านนี้ดิฉันเมื่อกี้เดินวนมาหนึ่งรอบนะคะ ก็จะเห็นว่ารายละเอียดเยอะมากที่ว่าเยอะนี่คือเขาก็จะมีตุ๊กตุนตุ๊กตามีต่างๆนะคะ มาโซนแรกนี้เลยค่ะ คุณโซนแรกที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นพวกเครื่องเล่นต่างๆนะคะ มีรถไฟมีตุ๊กตุนตุ๊กตาต่างๆ นี่คือบรรยากาศเหมือนงานวัดบ้านเราเลยว่างั้นเถอะนะคะ ก็มีตุ๊กตาบาร์บี้ต่างๆนะคะ น้องบาบงบาร์บี้ แล้วในนั้นก็จะเป็นถ้วยใหญ่ๆที่เขียนว่า Tom and Jerry นะคะ แล้วก็มีตุ๊กตุนตุ๊กตาตัว Tom and Jerry อยู่ในนั้นด้วยเป็นกิมมิคของนางเด้อนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมากมายมีตุ๊กตุนคุณผู้ชมมาดูกับดิฉันนะคะเห็นไหมคะมีตุ๊กตุนน้องหมีน้องอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีน้องหมูน้องอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของตุ๊กตา อันนี้ก็เป็นตัวต่อรถไฟเหาะที่อลังการมาก ดิฉันเข้าใจว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่เผลอๆวิ่งได้ มีรถไฟเหาะวิ่งได้จริงๆนะคะ เนี่ยตรงระเบียงก็จะมีตุ๊กตุนตุ๊กตาต่างๆ นั่งมองนะคะ บางอันก็จะออกแนวหลอนเบาๆ บางอันก็จะออกแนวน่ารักนะคะ แล้วแต่สไตล์กันไปนะคะ คุณมาส่วนของมุมนี้นะคะ เดินยังไม่จบค่ะเห็นไหมเนี่ยก็ยังมีตุ๊กตุนตุ๊กตาต่างๆอยู่นะคะ น้องก็อาจจะแอบเปียกเล็กน้อยเพราะเมื่อคืนฝนตกคุณ น้องก็จะแบบแฉะๆหน่อยนะคะ ที่โดดเด่นไม่แพ้ตุ๊กตาทั้งหลายก็คือต้นคริสต์มาสของนางค่ะ ต้นคริสต์มาสนางเนี้ยอลังการมากคุณดูสิ คือไม่รู้ปีนขึ้นไปได้ยังไงนะคะดิฉันงงมากในการที่แบบว่าประดับต่างๆนะคะ นี่คือสูงมากเลยนะคะคุณ ความโดดเด่นของบ้าน Tom and Jerry นี่ก็คือว่าเขาจะมี ornament มีของตกแต่งที่แบบว่าชิ้นใหญ่ๆ เวอร์ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คืออลังการดาวล้านดวงของจริงเลยนะคะสำหรับบ้าน Tom and Jerry ซึ่งถือได้ว่าเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะคะสำหรับการตกแต่งบ้านในคริสต์มาสนะคะ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับรินเรื่อยเปื่อย Christmas Special ในวันนี้นะคะ เราได้ชมบ้านแสนสวยที่ตกแต่งคริสต์มาสได้อลังการที่สุดทั้ง สาม อันดับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็จะมาปิดคลิปตรงนี้เลยค่ะ ที่ต้นคริสต์มาสที่เก๋ไก๋ที่สุด ซึ่งเป็นต้นคริสต์มาสที่อยู่ตรงถนนคาสโตรนะคะ ก็สังเกตได้ว่าคาสโตรเนี่ยเป็นย่านของ แอล จี บี ที เพราะฉะนั้นต้นคริสต์มาสนางก็จะเป็นสีรุ้งนะคะ เพื่อเป็นตัวแทนของ แอล จี บี ที นั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรินเรื่อยเปื่อยทาง Thai Taryn ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะคะ วันนี้ดิฉันแล้วก็พี่เควินจะขอลาไปก่อนนะคะ เรามา Merry Christmas นะคะ แล้วมาพบกันได้ใหม่กับรินเรื่อยเปื่อยในสัปดาห์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากนี้รินเรื่อยเปื่อยจะเปลี่ยนการลงคลิปจากเป็นประจำทุกสัปดาห์เป็นการลงคลิปเมื่อมีคอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์สนุกๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรินเรื่อยเปื่อยมาทั้งหมด สามสิบสอง อี พี แบบต่อเนื่องมาตลอดทั้ง แปด เดือนค่ะ แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ในปีใหม่นี้นะคะ